อปฺปมตฺโต อุโภ อตฺเถ อธิคคณหาติ ปณฺฑิโต บัณฑิตผู้ไม่ประมาทย่อมได้รับประโยชน์ทั้งสอง คำว่าประโยชน์ทั้งสองหมายถึง ประโยชน์ในโลกนี้และประโยชน์ในโลกหน้า ประโยชน์ในโลกนี้ คือการได้รับการยกย่องนับถือ ความสุขความเจริญ การเป็นอยู่ดีเป็นต้น ที่สามารถเห็นได้ในขณะยังมีชีวิตอยู่ ประโยชน์ในโลกหน้าคือการได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดี และมีความสุขความเจริญในภพภูมินั้นๆ ผู้ที่ไม่ประมาทในการใช้ชีวิต หมั่นสั่งสมอบรมคุณงามความดีอยู่เสมอ ย่อมจะได้รับประโยชน์ทั้งสองประการ ดังกล่าวมาแล้ว